เนื้อแน่น ยางไม่ฝ่อ
ตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อหรอก
สวัสดีครับผมคมไทยเอเวอเรสต์ร้านโอทูการเกษตรตลาดหนองคอกครับท่าตะเกียบวันนี้มีโอกาสมาลงพื้นที่สวนของแม่คิมเนาะแม่คิมปีแรกนะที่ใส่โอทูผมเนี่ย ใส่ปีแรก
ตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อหรอก
บ้าแล้วเพราะว่าเห็นไปโทร เห็นเบอร์มาอย่างไรนะทีแรก
ตอนแรกเอ๊ะปีที่แล้วโทรเอเวอเรสต์เหมือนกันแต่เขาว่ามันไม่ใช่ ที่นี่นี่ไม่ใช่ของ
หลายที่ ที่ว่าแม่เคยว่าเคยใช้เอเวอเรสต์เนาะแต่ทีนี้
แล้วก็เลยมัน
ไม่ติดต่อไม่กล้ากลัวโดนของปลอม
ไม่ดี ก็เลยไม่ใช้
ไม่ใช้
ก็พอดีที่หลวงเข้ามาเขาบอกว่าของ โอทูใช่ไหม
ใช่
เอเวอเรสต์เขาบอกว่าใครเขาแนะนำมาเขาว่า ใครนะเขาว่า พอที่หลวงก็ว่าใช้ดีอยู่เขาบอกยางดีเขาก็เลย
เปิดใจหน่อย
มานี่
มาลองดู
มาลอง
มาก่อนอื่นมาลองดู เนื้อแน่น ยางไม่ฝ่อโอทูนะ
มาแค่ดู <laughs> ได้เป็นไรไม่ได้
แค่ดูได้ไหมเนาะ ดูดิมันไม่มีอะไรมันแข็งเนี่ยถามแม่ดูดิเนี่ย
เนี่ยแน่นไหม ตูดมันหย่อนไม่ค่อยมันกินไม่ไปถึง
แต่ถามว่า แตกต่างกับเมื่อก่อนไหมแม่ว่า
มันก็
ที่ เมื่อก่อน ที่เคยใส่แตกต่างกันเนาะ
แตกต่างกัน
แล้วดู แต่ไม่ใช่มาต้นเดียวนะ
ปีนี้รู้สึกว่าต้นมันจะใหญ่นะลูก
ใช่ไหม
ตอนนั้นลูกสาวมาเอ้าแม่ยาแล้วก็ต้นแค่นี้น้องไม่เห็นจะใหญ่อะไรเลยเนี่ยยังไม่มาเลยจับเพิ่งจับต่อไปวันนี้
เชื่อไหมแม่ถ้าเป็นโอทูแม่ใช้ปีนี้นะปีหน้านะ ใบนะมันจะที่มันเล็กๆอ่ะมันจะใหญ่ดำกว่านี้อีก มืดเลย อันนี้แค่ปีแรกนะ
แล้วกลัวมันลมมามันจะล้มป่ะ
เอ้ยในนี้มีครบทุกอย่างมีแร่ธาตุครบทุกอย่างเอามาดูต้นนี้เก๋
ยังอย่างนี้ยังล้มไปยัง5 ต้นนะเนี่ย
ยังล้มไหม
ฮะเมื่อตรงต้นหนึ่งตัดไปขายแล้วก็ไอ้นี่
ล้มอยู่
อันนี้มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ใช้โอทูเรา
ไม่มีน้ำเลี้ยงแข็งโป๊ก
อันนี้คือ
นี่นะ
แกเพิ่งลองมาปีแรกอะค่ะ ว่าเห็นผลดีอะค่ะ
มันไม่แค่วันพรุ่งนี้ป่ะ
แคะไม่แคะไม่ได้ น้ำหนักมัน
อันนี้ทุกต้นเลยนะคะ ขาวหมดเลยอะค่ะ
ล้าหมด
อันนี้กี่มีดนะคะแม่
น่าจะ5 มีดหรือ4 มีดของมันเนี่ยมันไม่กรีดเอบีไงเพราะตอนนั้นฝนมันตกมันก็ไม่ได้กรีดเนาะ
ประมาณ 4 มีด5 มีดนี่แหละเนาะ
เวลานี้เนี่ย
ยางนี่ตอนนี้นี่
ราคาก็ดี
<laughs>
ราคาก็ดีปุ๋ยก็ไม่แพง
ไม่หรอก
สุดยอดเลย
ถ้าฝนไม่มีอีกก็อยากจะใส่ตัวนี้อีกสักหน่อยตัวนี้ก็เวลาก็ที่ใส่แล้ว ต่อไปนี่
โอ้ยตันนึงเนี่ย ตัน โอเคครับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ